ปรีเวียสวัสดีผมผมเนยซิลชเดิมอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าใน World Order เพียงคุณหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมเป็นไงบ้างทุกท่านนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะสบายกันดีนะครับผมแล้วก็อยู่ในมาตรการการ์ดไม่ตกนะครับผมเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม โอเคทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาสู่ตัวของรถถังคันหนึ่งของทางฝั่งของโซเวียตนะครับหรือว่ารัสเซีย นั่นคือเจ้า Object หนึ่งสองศูนย์ Taran นั่นเองนะครับผม ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกับหลายๆเจ้าแล้วนะครับ ที่ได้ทำการแบบว่ารีวิวกันไปนะครับผมนี่ก็มาสู่คราวของกับผมกันบ้างนะครับผม Taran Object หนึ่งสองศูนย์ นะครับผมแฮ่ๆคิดว่าผมจะเอา ที สิบ เอ เหรอนะฮะไว้วันหลังนะครับผม วันนี้ยังไม่ใช่ แต่ก็เอาไปด้วยนิดหน่อยเนี่ยยังดี เพราะว่าเดี๋ยว เอาไว้แบบว่าช่วยในการช่วยเพื่อนหน่อยนิดนึง เพราะว่าถ้าเอาไปแค่คันเดียวมันก็จะดูกระไรอยู่นะครับผม Object หนึ่งสองศูนย์ Taran หรืออีกชื่อนึงก็คือ su หนึ่งห้าสอง Taran นะครับผม มีบทบาทเป็น Tank Destroyer หรือว่าในภาษาไทยเรียกว่า รถถังพิฆาตรถถังนะครับผม ถูกสร้างขึ้นมา หนึ่ง คันครับ เป็นรุ่น prototype นะหรือว่ารุ่นต้นแบบนั่นเองนะครับ Object หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ได้ทำการเริ่มต้นครับในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ครับ เริ่มต้นค้นคว้า Subject of RAM นะครับ โดยมีรถถัง ที ดี หรือว่า Tank Destroyer ทำการติดตั้งปืนใหญ่นะครับผม โดยที่มีโดยที่มีพิสัย ยิงครับสูงถึง สามพัน เมตร หรือราวๆประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับผม บนตัวรถถัง ที่ชื่อว่า su หนึ่งห้าสอง p นะครับผม หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ รุ่นต้นแบบที่มีนามว่า Object หนึ่งสองศูนย์ ถูกสร้างขึ้นมาประมาณ หนึ่ง คันนะครับ โดยปีเดียวกันนะครับ โครงการนี้ถูกยุบลงนะครับ กลางช่วงทดสอบเนื่องจากว่า โซเวียตได้หันเหนะครับไปสนใจคิดค้นอาวุธต่อต้านรถถังที่มีประสิทธิภาพกว่านี้นะครับผมโครงการนี้ครับผมมันไม่ใช่โครงการที่ว่าค้นหาเฟ้นหาโมเดลใหม่ของรถถังนะครับผมแต่ว่าเพียงแค่ว่าเป็นการทดลองเรื่องของลักษณะของป้อมปืนใหม่แล้วก็ปืนใหม่นั่นเองนะที่เราเห็นนะตรงนี้นะครับผมปืนตรงนี้เลยนะครับปืนหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิล เอ็ม หกสิบเก้า Cannon นะครับผมหรือว่าชื่อเต็มก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเก้า Taran Rifle Gun นะครับผมหรือว่ามีความมันมีความยาวถึง เก้าพันสี่สิบห้า มิลลิเมตรหรือราวๆประมาณ เก้าจุดสี่ห้า เมตรเลยนะครับผมรถถังคันนี้ครับมันมาในเกม War Thunder ครับในอัปเดตที่เรียกว่า หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง New Era นะครับโดยที่มันเป็น bundle นะครับที่มีชื่อว่า bundle Object หนึ่งสองศูนย์ bundle นะครับผมที่มีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของ Object หนึ่งสองศูนย์ นะครับผมเป็นไงทุกท่านนะครับมันถูกสร้างมาจริงๆนะครับแล้วก็ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์คูบิงกาด้วยนั่นเองนะครับผมมาครับข้อมูลในเกมนี้ Object หนึ่งสองศูนย์ Rank ห้า Rating เจ็ดจุดเจ็ด นะครับมีขนาดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิล เอ็ม หกสิบเก้า สามารถบรรจุกระสุนได้ ยี่สิบสอง นัดนะครับผม แล้วก็มันเป็น Automatic Loading ด้วยครับหรือว่า Auto Loader นะครับ มีความเร็วในการหมุนป้อมปืน สิบห้าจุดหนึ่ง องศาต่อวินาที มุมก้ม ลบห้า มุมเงย สิบห้า องศา ความเร็วในการโหลดกระสุน สิบจุดศูนย์ วินาที และจะคงที่อย่างนี้ไปตลอด ไม่ว่าจะ loader จะตายไปแล้วก็ตามแต่นะครับ เกราะนะครับ ด้านหน้าครับ ตรงตัวครับ หนาเพียงแค่ สามสิบ มิลนะครับผม สามสิบ มิล ตรงนี้เป็นแผ่นบางๆขึ้นยื่นขึ้นมา สี่ มิลนะครับ ป้องกันบ้าง ไม่ช่วยป้องกันบ้าง บางเผลอๆไอเนี่ยจะช่วยเรา มันเนี่ยยิงเราเข้าง่ายมากขึ้นด้วยซ้ำไป ด้านข้างครับ หนาประมาณ สิบห้า มิลนะครับ สีเขียวๆ ตรงนี้เป็น structure steel นิดหน่อย สี่ มิลนะครับผม ด้านหลัง สิบ มิลนะครับ ป้อมปืนนะครับ ด้านหน้าครับ หนาสุดที่ สามสิบ มิลนะครับ ด้านข้างตรงส่วนด้านครึ่งหลังนะครับ สิบห้า มิล ครึ่งหน้าตรงนี้จะเป็น สามสิบ มิลนะครับ ด้านหลังก็ อ่า สิบ มิลนะครับผม หลังคาครับ ตรงนี้ สิบ มิล ตรงนี้ สิบ มิล ตรงนี้ สามสิบ มิลนะครับผม เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของกระสุนกันหน่อยดีกว่านะครับผม กระสุนนะครับของ Object หนึ่งสองศูนย์ นี้ครับ มีทั้งหมด สาม แบบนะครับ กระสุนแรกพวกคุณนั่นคือกระสุน พี เอฟ เอส อันนี้นะครับ ที่มีความสามารถเจาะเกราะสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ มิล และมีความเร็วถึง หนึ่งพัน เมตรต่อวินาทีนะครับ กระสุนนี้ก็เป็นกระสุนหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นกระสุนหนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับผม ด้วยมวลการระเบิดเขาอยู่ที่ สามจุดแปด กิโลกรัม ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ถ้ายิงปั้งเดียวปั๊บ ถ้าเข้าปั๊บนี่คือจบเกมแน่นอนนะครับ end game ได้เลย ส่วน เอช อี นะครับผม อันนี้ก็ถามว่าใช้ใช้ใช้บ้างไหม มันก็แล้วแต่นะครับผม แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กระสุนที่ค่อนข้างจะดีที่สุดนั่นคือกระสุน เอ พี เอฟ เอส อี เอส นะครับผม กระสุนนี้ กระสุนนี้ครับ แม้ว่าจะเจาะเกราะน้อยกว่า ที เอฟ เอส นะครับ ก็แต่ว่ามันมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเเจ็ดร้อยสิบ เมตรต่อวินาที เป็นกระสุนหนึ่งครับที่ควรที่จะใช้ในระยะไกลนะครับ มากกว่าราวๆประมาณ หนึ่งพัน เมตรขึ้นนะครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็กระสุน ที เอฟ เอ็น นี่ก็อ่าน้อยกว่า หนึ่งพัน เมตรก็ได้ แล้วแต่ฝีมือของท่านเองนะครับผมประมาณนี้มี Night Vision นะครับผม Modification ก็ประมาณนี้นะครับ มี Night Vision Engine แล้วก็กระสุนนี้นะครับผม คุณซื้อมายังไงมันก็อัพให้เต็มอยู่แล้วทุกท่านนะครับผมดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการวิจัยนะครับไอ้ว่ามี Night Vision ให้เราใช้ก็เพียงพอแล้วประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมมีข้างในนะครับ มีพลประจำรถถังทั้งหมด สี่ ท่านนะครับ driver อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆกับ Engine เลยนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ Commander ตรงนี้ด้านตรงป้อมปืนนะครับตรงตรงป้อมปืนนะครับ จะมี Commander แล้วก็ Loader และ Gunner ด้านด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด ตัน Engine Power อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เอช พี ที่ สองพัน อาร์ พี เอ็ม Max Speed ครับอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสการถูกตรวจจับ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีโบนัส Reward นะครับผม ประมาณของค่าวิจัยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับผม แล้วก็ Reward ของ Silver ครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม แล้วก็บวกกับ พี นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ Reward หกร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Silver หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ๋อ อันนี้ลืมผมลืมบอกไปว่าอันนี้มันคูณ สามร้อย นะครับผม ก็ตัดไปก็ประมาณนั้นนะทุกท่านนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Object หนึ่งสองศูนย์ นะครับ แม้ว่ามันประสิทธิภาพเรื่องของ อ่า บาลานุภาพของปืนของมันจริงๆอ่ะนะครับ มันค่อนข้างแรงมากๆนะครับ เป็นปืนหนึ่งนะครับที่น่ากลัวในเรท เจ็ดจุดเจ็ด เลยนะครับ แต่เพียงแค่เสียเพียงแค่ว่ามันค่อนข้าง อ่า วิ่งช้าส่วนตัวว่ามันค่อนข้างจะวิ่งช้ากว่ามันจะทำรอบได้ถึงเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความบางของมันนะครับ ความบางของมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆนะครับผม ดังนั้นเจ้าตัวนี้ไม่ควรที่จะไปรับรับกระสุนหรือไปอยู่แถวแนวหน้าเลย ควรที่อยู่แถวแนวหลังและ support เพื่อนจะดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของ camouflage นะครับผมประมาณนี้นะครับ สีที่คือสี standard นะครับ Tricolor Tricolor Desert Bicolor Desert Deforming Desert Deforming Forest เอ่อ Forest แล้วก็ Deforming Winter สุดท้ายครับ Finish Summer นะครับผม อันนี้ก็สวยผมชอบนี้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจซื้อ <laughs> ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมก็ติดติดธงนิดนิดหน่อยนะครับ ของประเทศไทยไว้นะครับ เพื่อบ่งบอกความเป็นไทยนะครับ ค่าซ่อมนะครับผมใน Arcade ครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย Silver Realistic ครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Silver ถูกชิบหายเลย แล้วก็ Simulator นะครับผม แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Silver นะครับผม ประมาณนี้ โอเคทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงลุยกันนะครับ ในโหมดของ Realistic นะครับ เป็นโหมดพื้นเป็นโหมดพื้นฐาน แล้วก็เป็นโหมดมาตรฐานในการรีวิวในคราวนี้กันแล้วนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวผมไว้ค่อยคุยกันในคลิปนะครับ ว่าเราอารมณ์ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเอาเจ้า ที สิบ เอ ไปด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเกริ่นๆกันไปนะครับ ว่าผมได้ทำการเอาเจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับผม ส่วนตัวว่าตอนแรกผมว่ามันมองว่ามันก็คือ ที สิบ เอ็ม แต่ว่าทีเนี้ย ผมว่ามันเรตติ้งอ่ะมันต่ำกว่า ที สิบ เอ็ม แล้วมันอยู่ในแถว เจ็ดจุดเจ็ด ซึ่งผมส่วนตัวนะว่ามันก็โอเคดีนะครับผม ไปะทุกท่านลุยกันโลส ไอ้นี่เสร็จยังยังไม่เสร็จเนาะไปะ โอเคมาครับด่านนี้กันทุกท่าน โอเคผมเอาเซตนี้ไปนะครับผม ก็ยังไงก็ไม่รู้จะจะมีโอกาสรอดหรือเปล่า ก็เลยขออนุญาตเอาไปเยอะๆก่อนละกันนะครับ เน้นจุดเน้นจุด snipe แล้วก็จุดอยู่ไกลๆครับ support เพื่อน ก็เอผมบอกไปนะครับตั้งแต่ต้นเกมเพราะว่าตอนนี้คือมันอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่สามารถรับกระสุนได้เยอะเลยถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าโปร่งก็ตามแต่แต่คุณจะอย่าหวังกับอะไรมากมายนะครับเพราะว่าบางที่มันจะที่คำว่า lucky shot ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นก็ระวังตัวด้วยกันนะจ๊ะทุกท่าน พยายามอยู่ห่างๆไว้อะนะครับจะเป็นการดีที่สุด กรณีจำเป็นก็ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ดักจุดให้ถูก ต้องรู้จุด snipe ต้องรู้จุดหลายอย่าง นั่นคือเป็นประเด็นหลักเลยสำหรับคนที่จะเล่นสายนี้ เล่นยากมันไม่ใช่เล่นง่ายๆจริงๆมันก็เรียกว่ากึ่ง light tank แบบกันนะเอาตามจริง เพราะว่ามันมีความบางมากๆโอเค เดี๋ยว Driver Engine ถอยฟอลคอนอีกที่เกือบตาย โอเคไม่เป็นไรครับผม ชิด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  ดี เหลือไปแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆฟอลคอนฟอลคอนยังไม่ตาย Engine Tag เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ไอ้นี่มันโหลดช้า แต่ปืนมันยิงเราเข้า ปืนกลมัน เชี่ย ปืนกระสุน เลื่อนซ้ำได้ไหมอะ โอเค เรียบร้อย แคนนอนบริดจ์พัง สวย ถ้าเก็บฟอลคอนได้จะเป็นการดีมาก ฟอล ฟอลคอนอันตรายต่อเรามากครับผม อันตรายต่อพวกเบา พวกเบาๆมากๆ จริงๆมันอันตรายหมดทุกคันอะ ไม่มีปืนกลนะครับผม แล้วก็ถอยหลังอยู่ราวสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่าครับผมน่าเจอฟอลคอนอะ เปลี่ยนกระสุนรอไว้ก่อนแล้วกัน เอาพวกเราตกใจ นี่ไง เตือนแล้วนะ มันฟอลคอนอยู่ตรงนี้ มีเสียงเครื่องยนต์มาตรงนี้ อ๋อพวกเรา โอเค เออ ถอย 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 ถอยยาว ถอยยาว ถอยกลับจุดเกิดเลย เปลี่ยนทางได้ก็ดี นะ ต้องหาที่ซ่อม แถวนี้อันตรายเกินไป โอเค ประมาณนี้ สี่สิบสามวิเหรอ ซ่อมหนักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง คือเราช่วยอะไรเขาได้ไหม พี ที อ๋อ ที ห้าสี่ไม่ใช่ พี ที sorry ดูผิด โอเค ผมต้องไปอีกทางหนึ่ง แต่ละแต่ละนางนี่น่ากลัวชิบหาย นี่ตาแรกด้วยนะ <laughs> จริงๆอ่ะส่วนตัวอยากให้แบบว่ารีวิว performance มันก่อนนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าอารมณ์ประมาณไหน แต่ว่าเออเอาเถอะ เอื้อ จากนู่นมองไม่เห็น มันมีมุมยิง อาร์ตรีอาร์ตรีก็เป็นอันตรายต่อเราเหมือนกันนะครับ เชียร์เกือบตาย gunner โอเค ชี้ อี เอ็ม หกศูนย์ ลายด้วย เกือบแล้วกู จุดเดิม cannon breech โอเค จุดเดิม อ่า ข้อแย่ของ ไอ เอ็ม หกสิบ ก็คือมันเป็น ไอ้ไม่ข้อดีอะข้อจุดแข็งมันก็คือกระสุนมัน ไอ้เกราะของมันนะครับ อีล่าที่มันแปะอยู่ตามหัวมันเนี่ย อันตรายต่อเรากับกับพวกที่ใช้กระสุน ที เอฟ เอส เป็นหลักมากๆ เพราะว่ามันกันได้เกือบเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะครับสำหรับตระกูลของพวก ที เอฟ เอส แต่ว่าน่ามันเล่นเป็น ไม่ใช่เล่นไม่เป็น มันเล่นเป็น โอเค คือผมติดนิสัยยิงปั๊บผมเช็คดูอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะได้รู้ว่ามันเหลืออะไร ขอโทษทีนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมติดจากสควอตอน เออ ตรงนี้ gunner โอเค ซ่อมยาไปจ้า ไม่มี โอเค รับชะตากรรมอยู่แล้ว ยังไงก็มาเป็นมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีปืนกลช่วยยิงด้วย ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้แหละ คือผมให้คอนเซปต์เป็นแนวคิดให้กับหลายๆท่านนะครับ คือผมไม่สามารถที่จะว่าบังคับได้ว่า เฮ้ย เอ็งต้องซื้อนะ นี่มันคือสิ่งที่มันต้องมีอะไรเถอะเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น คือผมจะให้กรอบแนวความคิด ผมต่างจากยูทูบเบอร์รีวิวเวอร์หลายๆคนที่มันต้องชอบพูดแบบเนี้ย คือผมชอบพูดที่แบบว่าเป็นแนวให้แบบว่าให้เราได้เริ่มคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะซื้อมันมา ไม่ใช่แบบว่าซื้อตามคนดังอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกปะล่ะ เสียเงินเปล่าๆ บางรถถังอย่างเงี้ยอยู่แรงหนึ่งแรงสองนะครับผม ซึ่งมันสามารถทำปั่นได้ไหมมันปั่นได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็ซื้อมาเพียงแค่ประดับไอ้แรงหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าไปที่ว่าไอ้พวกแรงสี่แรงห้านี่แหละนะครับ ยิ่งแรงหกเนี่ยยิ่งแรงไปใหญ่เลย ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ อย่างเงี้ยนะครับผม ซื้อมาแล้วไม่คุ้มอย่าซื้อดีกว่าครับผม ผมส่วนตัวอย่างเงี้ย ผมไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไรกับไกจริงเขาอยู่แล้วว่าจะกลัวให้ลูกค้าเขามันอะไรมากมาย แต่ว่าผมอะคำนึงถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราณช่วงนี้ที่มันค่อนข้างจะหายากขึ้นทุกๆวันนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานการณ์ต่างๆนานาอะไรเถอะเนี้ยนะครับ มันทำให้การหาเงินนะครับ มันยากขึ้น อะไรประมาณนี้ก็อยากให้แบบว่าไหนก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อให้แบบว่ามันเต็มๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไหนก็ซื้อแล้วก็ใช้ใช้คุ้มไปนะครับ อย่าซื้อแล้วก็แบบว่าเอาไปเพียงแค่ประดับไม่เอาแบบนั้นแต่ถ้าไหนที่มันเป็นพรีเมียมเนี้ยก็แล้วแต่ความคิดนะครับผม อันนี้ไม่ก็ไม่ได้ว่ากันว่าคุณทุ่มเทกับกิจกรรมจนมันจนได้มันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะ มันก็แล้วแต่กันไปอย่าง Object สองเจ็ดเก้า อย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็ซื้อมาก็มีเหมือนกันนะครับผม ราคาก็ค่อนข้างโคตรแพงอยู่เหมือนกันสำหรับ Object สองเจ็ดเก้า อะไรถึงนี้ แต่ส่วนตัวนะครับ ในบรรดากิจกรรมอะผมเสียดายของ ไอ เอส เจ็ด ที่สุดแล้ว เสียดายมาก ไม่น่า ไม่น่าพลาดได้ง่ายๆอย่างนั้นน่ะ ดูหลังมันนะผมยิงไม่ได้ โอเค กูต้องเล่นเป็นแนวนี้ใช่ไหม มันมองไม่เห็น โอเค มีน่าจะเป็น เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง อ่ะ ทีมเทพมันก็เทพเกิน ฝั่งขวา มองไม่เห็นอ่ะ มันเคลื่อนที่อยู่ตลอด ตายหาไปแล้ว อ๋อ มี มีสองคันทางฟากนู้น อุ้ย ชิบหาย ตีไม่พัง โอเค จบ อีกหนึ่งคัน มองไม่เห็นอะพออยู่ตรงนู้นเลยเหรอ Critical Gunner โอ้ย โอเค ได้แค่นี้แหละ นะครับผม แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันไม่ใช่พวกที่สามารถจะรับกระสุนได้เยอะนะครับ ดังนั้นคุณต้องเล่นให้เป็น เพราะว่ามันค่อนข้างบาง แล้วก็ปืนมันค่อนข้างจะยาว แล้วก็ใหญ่ นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ข้อรุนแรงค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ตายง่ายด้วย นั่นคือประเด็นหลักเลยนะครับผม ก็ ให้รู้จุดเด่นจุดด้อยของเราว่าเราควรเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ ส่วนเรื่องอื่นที่ผมพูดไปในคลิปก็ถือว่าเป็นเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะครับ โอเคนะทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มารับฟังกันนะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีอะไรคำถามอะไรก็สามารถที่ถามกันมาได้ในช่อง อ่า ช่องคอมเมนต์นะครับผม ผมจะพยายามตอบคำถาม นะครับผม เท่าที่ผมรู้นะครับ เพราะว่าบางคำถามเรื่องของ error อะไรถึงเนี้ยนะครับ หรือว่าการวิธีการซ่อมแบบถูกต้อง มันก็มันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว มันมีมีเพียงแค่ไม่กี่วิธีที่มันเป็นวิธีเบื้องต้นในการรักษาอาการ error ต่างๆนานานะครับผม แต่ว่าถ้าในกรณีที่ มันเกิดจาก ไอ ดี นะครับ อย่างเช่น ไอ เช่น ไอ ดี โดนบล็อก หรือว่ารหัสจำรหัสผ่านไม่ได้ หรืออะไรถึงเนี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปที่ Support ไกจิน ติดต่อเรื่องของ อ่า ไอ ดี ปัญหาของ ไอ ดี ไว้นะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไกจินนะครับ เกม War Thunder มันไม่ใช่เกมคนไทย มันไม่มีภาษาไทยนะครับ ดังนั้นการที่พวกคุณพิมพ์เป็นเป็นภาษาไทยเข้าไปเนี่ย มันก็แบบว่ามันก็กาลายถูกโคละดังนั้นนะครับกรุณาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ ใช้ Google Translate ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมเข้าใจว่าไกจินเขาอ่ะน่าจะมีหน่วยบริอ่าฝ่ายบริการลูกค้าที่ เข้าใจ หลายๆประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมหวังผมหวังไว้หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับโอเคนะแต่ถ้าคุณใช้ภาษาอังกฤษได้ก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาและก็สำหรับเราด้วยเช่นกันนะครับโอเคนะทุกท่านนั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับครั้งนี้ก็ Auf Wiedersehen เอ้ยไม่ใช่สิ До свидания นะครับ Good night ทุกท่าน